จะเป็นอย่างไรเมื่อเด็กอายุ 8 ขวบ ต้องเผชิญหน้ากับโจรปล้นบ้านเพียงลำพังในคืนวันคริสต์มาส สวัสดีค่ะ วันนี้ Spoil All Day จะมาสปอยหนังเรื่อง Home Alone หรือโดดเดี่ยวผู้น่ารักภาคแรก หนังที่เล่าถึงหนุ่มน้อยเควิน ที่ตื่นมาและพบว่าคนในครอบครัวของเขาได้หายไป จึงหลงคิดว่าเป็นเพราะคำอธิษฐานของตัวเอง จนนำไปสู่การต้องปกป้องบ้านหลังนี้จากหัวขโมยด้วยตัวคนเดียว และสำหรับหนังเรื่องนี้ Spoil All Day ก็ให้คะแนนอยู่ที่ 9 เต็ม 10 คะแนนเลยค่ะ ก่อนจะรับชมรับฟัง Spoil All Day ก็ขอคนละ 1 ไลค์ 1 แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ Home Alone ภาคนี้จะน่ารักและหรรษาขนาดไหน เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ เปิดฉากที่บ้านแสนสวยหลังหนึ่ง ในคืนก่อนวันคริสต์มาส ครอบครัวแมคคาลิสเตอร์กำลังวุ่นวายกับการเตรียมตัวเดินทางไปเที่ยวปารีส ประเทศฝรั่งเศส เควินหนุ่มน้อยประจำบ้าน ก็ได้บ่นให้เคทแม่ของเขาฟังว่า ลุงแฟรงค์ไม่ยอมให้เขาดูทีวีเลย แต่เคทที่กำลังคุยโทรศัพท์อยู่ ก็ไม่ได้สนใจใยดีเขา และบอกให้เขาออกไปก่อน เควินก็งอแง และท้าทายว่าแน่จริงก็โยนเขาออกไปสิ สักพักปีเตอร์พ่อของหนุ่มน้อยก็เข้ามา และบ่นอุบถึงความซนของเควินที่วางของเล่นกระจัดกระจายเต็มบ้าน แถมยังเอาปืนกาวไปเล่นอีกด้วย แต่เควินก็ยังต่อล้อต่อเถียงพ่อว่า ผมไม่ได้ทำไฟไหม้บ้านซะหน่อย จนพ่อของเขาเบื่อหน่าย และอุ้มเควินออกไป ในขณะที่ทุกคนกำลังจัดกระเป๋าเดินทาง ก็มีเพียงเควินหนุ่มน้อยเพียงคนเดียวที่จัดเองไม่เป็น เขาเลยไปขอความช่วยเหลือจากพี่ๆของเขาแต่พี่ๆก็รำคาญต่างไม่ช่วยเหลือเขา แถมยังล้อเลียนเควินอีกต่างหาก ลินนี่ญาติของเขาเลยบอกว่า เดี๋ยวแม่ก็จัดการให้เองแหละ แต่คนหนึ่งที่ถูกทุกคนเมินจริงๆ นั่นก็คือคุณตำรวจแฮร์รี่ ที่เข้ามาตรวจตราบ้านก่อนที่จะถึงวันหยุดยาว ไม่มีใครสนใจจะคุยกับเขาด้วยซ้ำ น่าสงสารสุดๆไปเลย เควินได้เข้าไปพูดคุยกับบัชพี่ชายของเขา เพราะต้องการความช่วยเหลือ แต่บัชก็ปั่นหัวเควินถึงมาเล่ที่กำลังเดินตักหิมะอยู่หน้าบ้าน ว่าชายแก่คนนี้มีฉายาว่า พลั่วจอมโหด เพราะเขาเคยฆาตกรรมลูกเมียของตนเองโดยพลั่วตักหิมะนั่นเอง แถมทางตำรวจก็ยังเอาผิดเขาไม่ได้ เพราะหลักฐานไม่เพียงพอ ทำให้เควินหวาดกลัวชายชราคนนี้แบบสุดหัวใจ สักพักพิซซ่าที่สั่งไว้ก็มาส่ง ทั้งครอบครัวต่างดีใจ และรีบมารับพิซซ่าไปกินกัน โดยที่ยังไม่จ่ายเงินเสียด้วยซ้ำ แต่มันก็ทำให้คุณตำรวจแฮร์รี่ที่ยืนรอมาอยู่หลายชั่วโมง ได้คุยกับปีเตอร์ คุณตำรวจได้เตือนถึงเหล่าหัวขโมย ที่อาจจะแอบมาปล้นบ้านของคนอื่น ในคืนวันคริสต์มาส และเตือนให้ปีเตอร์ตรวจสอบระบบป้องกันภัยให้ดี แถมยังสอบถามเขาอีกด้วยว่ากำลังจะไปเที่ยวที่ไหนกัน แต่ปีเตอร์ก็มั่นใจในระบบความปลอดภัยในบ้านมากๆ และเมินคำเตือนของคุณตำรวจไป แถมยังไม่จ่ายเงินค่าพิซซ่าอีกด้วย พนักงานส่งพิซซ่าก็ว้าวุ่นเลยทีเดียว ในขณะที่ทุกคนกำลังอร่อยอร่อยกับพิซซ่า แต่เควินก็กลับโดนบัสกลั่นแกล้ง เพราะบัสกินพิซซ่าหน้าที่เควินกินได้ไปจนหมด ทำให้เควินโมโห และพุ่งใส่เดี่ยวกับบัสทันที จนเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นสุดๆ แต่ทุกคนกลับมองว่าเควินเป็นตัวปัญหา ทั้งๆที่เขาไม่ใช่คนผิดเลย แถมพ่อกับแม่ยังไม่เข้าข้างเขาอีกด้วย เคสจึงพาเควินออกมา แล้วผ่านหน้าตำรวจแฮร์รี่อีกครั้ง ทำให้เควินได้เห็นคุณตำรวจ ยิ้มโชว์ฟันทองไปให้หนึ่งที เคสพาเควินไปนอนที่ห้องใต้หลังคา เควินจึงบ่นอุบออกมา ว่าเขารู้สึกว่าคนในครอบครัวไม่ชอบเขาเลย เคสเลยบอกว่า งั้นก็ขอครอบครัวใหม่กับซานต้าซะสิ เควินจึงต่อว่าเคสทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกันอย่างหนัก และไฟแห่งความโกรธเกรี้ยวและเสียใจ ก็ทำให้เขาอธิษฐานออกมาว่า ขอให้ทุกคนในครอบครัวหายไปทั้งหมดด้วยเถิด ด้วยแรงอธิษฐานคืนนั้น พายุก็ซัดอย่างแรง จนเสาไฟฟ้าล้มลงมา ส่งผลให้ไฟดับสนิท และอุปกรณ์ไฟฟ้าก็ใช้การไม่ได้ รวมถึงนาฬิกาปลุกด้วย ค่ำคืนก็ได้ผ่านพ้นไป เช้าวันถัดมา ทุกคนในครอบครัวก็ได้รู้ตัวว่า ตอนนี้พวกเขาตื่นสายแบบสุดๆ ทุกอย่างจึงวุ่นวายกันไปหมด เพราะรถจากสนามบินก็มารอรับพวกเขาแล้ว ทุกคนจึงรีบหยิบของแต่งตัวเพื่อที่จะเดินทางทันที แต่แล้วมิดเมอร์ฟี่ เด็กน้อยบ้านตรงข้าม ก็ได้มาสอดรู้สอดเห็นแบบสุดๆ ทำให้ตอนกำลังจะเดินทาง เฮเธอร์ที่กำลังนับจำนวนเด็กๆ ว่าครบจำนวนหรือไม่ ก็ดันเผลอนับรวมมิดไปด้วย เพราะเฮเธอร์ดันคิดว่ามิดคือเควิน แม้เคสจะย้ำกับเฮเธอร์อีกครั้งว่านับครบไหม แต่เฮเธอร์ก็มั่นหน้ามั่นใจสุดๆ ว่ามาครบทุกคน แต่จริงๆแล้วเธอนับผิด ส่วนไฟฟ้าตอนนี้ก็กลับมาใช้งานได้แล้ว แต่สัญญาณโทรศัพท์นั้นยังคงต้องรอการดำเนินการต่อไป เมื่อมาถึงสนามบิน ทุกคนก็รีบวิ่งจ้ำอ้าวไปขึ้นเครื่องบินอย่างรวดเร็ว โชคดีที่ยังไม่ตกเครื่อง และเครื่องบินก็มุ่งหน้าสู่ปารีส ตัดกลับมาที่หนุ่มน้อยเควิน เขาตื่นขึ้นมาด้วยความสลึมสลือ และพบว่าบ้านตอนนี้เต็มไปด้วยความว่างเปล่า เขาคิดว่าคนอื่นๆอาจจะยังไม่ตื่น แต่ที่ไหนได้ ตอนนี้ที่บ้านไม่มีใครอยู่แล้วจริงๆ เควินพยายามตะโกนเรียกหาทุกคน แต่ก็กลับไม่มีเสียงใครตอบกลับมา เขาเดินไปเช็คที่โรงรถที่จอดอยู่ รถก็ยังอยู่ครบนี่นา ทำให้เควินมั่นใจว่าคนในครอบครัวของเขาไม่ได้ไปสนามบิน หนุ่มน้อยจึงเริ่มคิดว่าเป็นเพราะคำอธิษฐานของเขาเมื่อคืน ที่ขอให้ทุกคนหายไป สงสัยมันจะกลายเป็นความจริง เขาเลยมีความสุขสุดๆไปเลย หนุ่มน้อยเควินกระโดดโลดเต้นในบ้านอย่างสนุกสนาน ไม่แม้แต่จะเศร้าเสียใจกับการที่ครอบครัวหายไปแม้แต่น้อย เควินทำทุกอย่างที่อยากทำแบบเต็มที่ไม่มีกัก แถมยังกินขนมคนเดียวพร้อมดูหนังแบบช่ำๆ เควินที่ตอนนี้อยู่บ้านเพียงลำพัง ก็ได้ซุกซนตามภาษาของเด็กน้อย เล่นนู่นเล่นนี่อย่างมากมาย ส่วนทางด้านเคทกับปีเตอร์ที่กำลังคุยกันอยู่บนเครื่องบินว่าเราลืมอะไรไปหรือเปล่า ทำให้ทราบว่าปีเตอร์ลืมปิดประตูโรงจอดรถ แต่เคทก็บอกว่าไม่ใช่เราลืมเควินลูกของเรา และพยายามให้กัปตันโทรไปหาเควิน แต่สัญญาณโทรศัพท์ที่บ้านตอนนี้ก็เสียอยู่ ทำให้เคทเศร้าเสียใจสุดๆ เพราะเธอลืมลูกทั้งคนได้ยังไง ตกดึกคืนนั้น มาร์ฟและแฮร์รี่ วายร้ายจอมขโมย ฉายาโจรเปียก ก็ปรากฏตัวขึ้นมา ทำให้ทราบว่าจริงๆแล้วคุณตำรวจแฮร์รี่ คือจอมโจรที่ปลอมตัวเข้ามาเพื่อสืบข้อมูลของบ้านต่างๆนั่นเอง พวกนี้หาข้อมูลมาอย่างดี และรู้ด้วยว่าครอบครัวแถวนี้ไปเที่ยวกันหมดแล้ว ถ้าเราไปปล้นก็จะรวยแบบฉ่ำๆแน่นอน และบ้านหลังแรกที่พวกเขาเล็งไว้นั่นก็คือบ้านของเควิน ที่กำลังหลับปุ๋ยแบบสบายใจเฉิบ หัวขโมยทั้งสองก็เดินดุ่มๆเพื่อเข้ามาเตรียมจะงัดแงะบ้าน แต่เควินก็ดันตื่นขึ้นมาและเห็นเงาดำๆนอกหน้าต่าง โดยความที่เด็กน้อยกลัว จึงรีบวิ่งไปเปิดไฟทุกดวงในบ้านให้สว่าง ทำให้หัวขโมยทั้งสองที่เห็นแบบนั้น จึงคิดว่ามีคนอยู่ในบ้าน เลยถอยออกมาก่อน เควินก็กลัวจนต้องไปซ่อนตัวอยู่ใต้เตียง แต่อยู่ดีๆก็ใจขึ้นห้าวเป้ง เดินออกมาด้วยความมาดมั่น ไม่มีท่าทีเกรงกลัว แต่พอเขาเจอคุณลุงมาเล่ก็รีบหดหัววิ่งหนีไปมุดผ้าห่มอย่างไว ตัดกลับมาที่ฝั่งครอบครัวเควิน ทุกคนต่างร้อนใจที่ทิ้งเควินไว้คนเดียว และเราก็จะได้เห็นว่าแต่ละคนที่ชอบต่อว่าเควิน จริงๆแล้วทุกคนก็เป็นห่วงเป็นใยเควินนั่นแหละ และเมื่อพวกเขาโทรไปที่สถานีตำรวจเพื่อแจ้งเรื่อง ตำรวจก็ทำตัวขี้เกียจและส่งสายไปแผนกครอบครัวฉุกเฉิน เคทได้ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบที่บ้านให้หน่อยว่าลูกของเธอยังอยู่ดีไหม เพราะเธอทิ้งลูกไว้อยู่บ้านคนเดียว แต่เจ้าหน้าที่ก็กลับทำตัวกวนส้นสุดๆ และโยนสายไปไปมาๆไม่รับเรื่องสักคน เธอต้องโทรย้ำหลายต่อหลายครั้ง กว่าตำรวจจะยอมส่งคนมาดู แต่พอตำรวจเดินทางมาถึงบ้าน ก็ถูกล็อกและปิดไฟสนิท เพราะเควินกลัวจนไม่กล้าออกมา ตำรวจจึงเข้าใจว่าไม่มีใครอยู่ในบ้านหรอก เคทตอนนี้ก็ร้อนใจเป็นอย่างมาก และอยากจะบินกลับไปหาลูกทันที แต่ไฟลต์เครื่องบินก็เต็มหมดทุกรอบ มีรอบที่เร็วสุดก็คืออีก2วันที่จะถึง ซึ่งเคทก็ไม่โอเคเป็นอย่างมาก และขอร้องให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือ แต่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่า งั้นคงจะต้องรออยู่สำรองที่นี่ เผื่อมีคนสละที่นั่ง ทำให้เคทไม่ได้เดินทางไปเที่ยวกับคนอื่นๆในครอบครัว และอยู่ที่สนามบิน เพราะหวังว่าจะมีที่ว่างนั่งสักที่ ตัดกลับมาที่เควิน เขาพยายามปีนขึ้นไปเพื่อหยิบเงินที่ซ่อนไว้ของบัสไปซื้อของใช้ต่างๆ แต่ชั้นวางก็ร่วงลงมาเละเทะไปหมด ทำให้แมงมุมของบัสหลุดออกมาด้วย ส่วนหัวขโมยทั้งสองที่กำลังปล้นบ้านของเมอร์ฟี่ เพื่อนบ้านที่แสนดีที่อยู่ตรงข้ามบ้านของเควิน ปีเตอร์ก็ได้ส่งข้อความมาขอความช่วยเหลือจากพวกเขา แต่ครอบครัวเมอร์ฟี่ก็ไปเที่ยวกันหมด แล้วเหลือเพียงหัวขโมยสองคนเนี่ยแหละที่ฟังอยู่ ในขณะที่เควินกำลังซื้อของอยู่ คุณลุงมาเล่ผู้แสนน่ากลัว ก็ปรากฏตัวขึ้นข้างๆเขา เขาจ้องเควินเขม็งสุดๆ ทำให้เควินรีบวิ่งหนีออกไปทันทีจนไม่ได้จ่ายตังค์ ตอนนี้เขาเลยถูกมองว่าเป็นหัวขโมยจ้า เควินรีบวิ่งหนีและเดินหน้าเศร้าสร้อยกลับบ้าน เพราะคิดว่าตัวเองกลายเป็นจอมโจรเสียแล้ว จนไม่ทันระวังตัว ไปเดินตัดหน้ารถของหัวขโมยตัวจริง จนเกือบจะโดนชนเข้าเต็มๆ ทั้งสองจึงต่อว่าเควินว่าเดินระวังหน่อยไอ้หนู ซานต้าไม่ไปเยี่ยมที่หลุมศพนะ และแฮร์รี่ก็ยิ้มโชว์ฟันทองใส่เควิน ทำให้เขาจำได้ทันทีว่าคือตำรวจเมื่อคืนก่อนนี่นา ก่อนที่จะรีบเดินจากไป โดยที่แฮร์รี่นั้นจำเควินไม่ได้เลย แต่แล้วสองโจรก็รู้สึกว่าเด็กนี่ทำไมถึงมีพิรุธจัง จึงขับรถไล่ตามเควินมา เพื่อดูว่าบ้านของเด็กนี่อยู่ที่ไหน แต่ก็ตามเควินไม่ทัน เพราะเขาวิ่งลัดเลาะไปเรื่อยๆ เข้าไปในโบสถ์จนหนีพ้น หลังจากที่สลัดสองโจรนั้นเรียบร้อย เควินก็รีบวิ่งกลับบ้านทันที เพื่อเตรียมจะรับมือกับพวกจอมโจร เพราะตอนนี้เขารู้แล้วว่าเจ้าโจรฟันทองนั่น หมายปองบ้านของเขาไว้แน่ๆ และในคืนนั้นเอง มาฟและแฮร์รี่ก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง แต่พอมองเข้าไปในบ้านก็กลับเห็นว่ามีคนอยู่เต็มบ้านไปหมด ก็แง่แหละ เพราะเควินเอาหุ่นกระดาษและหุ่นเชิด มาทำเป็นเหมือนว่ามีคนอยู่ในบ้าน จอมโจรก็อึ้งมากว่าทำไมถึงมีคนอยู่กันเนี่ย ก่อนจะรีบขับรถจากไป เควินที่เห็นแบบนั้นก็ยิ้มออกมาด้วยชัยชนะที่ปกป้องบ้านหลังนี้เอาไว้ได้สำเร็จ หลังจากนั้นเควินก็ได้ลองอุปกรณ์มากมายที่จะไว้ใช้วางกับดักพวกหัวขโมย ทางด้านเคทก็พยายามเอาสิ่งของมีค่า เช่นเงิน ตั๋ว First Class และอื่นๆอีกมากมาย มาขอทำข้อเสนอกับผู้โดยสารคนอื่น เพื่อแลกเปลี่ยนให้เธอได้ขึ้นเครื่องกลับไปหาลูกชายทันที จนสุดท้ายเธอก็จะได้บินไปจริงๆ แต่เธอต้องไปลงเครื่องที่สแคนตัน ก่อนที่จะต่อเครื่องอีกสายเพื่อกลับบ้าน ทางด้านเควินที่ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกเหงา ก็ได้แต่นั่งภาวนาให้ครอบครัวของเขากลับมา เควินซื้อของใช้มากมายมาจากซูเปอร์ เพื่อเตรียมตัวฉลองวันคริสต์มาสคนเดียวอย่างเหงาๆ แถมยังต้องเตรียมตัวรบกับโจรอีกด้วย รวมถึงทางจอมโจรก็ไม่ย่อท้อด้วยเช่นกัน ทั้งสองได้วางแผนบุกปล้นบ้านของเควินอีกครั้ง แต่เมื่อมาร์ฟกำลังจะบุกเข้าบ้าน แผนการของหนุ่มน้อยก็เริ่มต้นขึ้นทันที เควินเปิดทีวีให้เหมือนมีคนกำลังพูดอยู่ ซึ่งบทพูดในหนังก็บอกว่า ฉันจะนับ1 ถึง 10 ถ้าไม่หนีไป ฉันจะยิงแกซะ พอเริ่มนับ เควินก็จุดประทัดให้เหมือนมีการยิงปืนขึ้นจริงๆ จนมาร์ฟต้องวิ่งหนีตายหัวซุกหัวซุนทิ่มพื้น เพราะคิดว่าเจ้าของบ้านมีปืนจริงๆ มาร์ฟรีบมาบอกให้แฮร์รี่เผ่นดีกว่า เพราะมันมีมือปืนอยู่ในบ้าน แต่แฮร์รี่ก็บอกว่าให้รอดูท่าทีอยู่ตรงนี้ไปก่อน ทางด้านเคทที่บินมาถึงสแคนตัน แต่ก็กลับไม่มีรอบบินที่จะบินกลับชิคาโกอยู่ดี แต่เธอก็โชคดีได้เจอกับกัส วงดนตรีโพก้าที่กำลังจะต้องเดินทางด้วยรถแทน เพราะเที่ยวบินของเขาถูกยกเลิกไป แถมพวกเขายังขับผ่านชิคาโกอีกด้วย พวกเขาเลยอาสาจะพาเธอไปส่ง ทำให้เคทดีใจมากๆสำหรับการช่วยเหลือครั้งนี้ และเดินทางไปด้วยความหวัง ตัดมาทางด้านจอมโจรที่หลับรอดูเหตุการณ์ก็ได้เห็นว่าคนที่ออกมาจากบ้านคือเด็กน้อยเควินนั่นเอง พวกเขาเลยรู้ได้ทันทีว่าเขาโดนเด็กแหกตาเข้าเต็มๆ และวางแผนที่จะปล้นต่อทันที พวกนั้นจำได้ว่าเควินคือเด็กที่พวกเขาเกือบชนเมื่อวาน แถมยังมั่นใจอีกว่าเด็กนี่อยู่คนเดียว 100% แน่นอน โดยแผนการนี้จะเริ่มต้นที่ 3 ทุ่มคืนนี้ แต่ก็ดันพูดเสียงดังจนเควินได้ยิน เควินจึงต้องรีบเตรียมตัวรับมือกับสองโจรนี้ คืนนั้นก่อนเวลา 3 ทุ่ม เควินก็ได้เดินทางไปหาตัวซานตาคลอสเพื่อฝากข้อความหาซานต้าว่าให้ช่วยพาครอบครัวเขากลับมาที เขาไม่ต้องการของขวัญใดๆแล้ว ในตอนที่เควินเดินกลับบ้าน ก็ได้เห็นว่าในคืนก่อนวันคริสต์มาสครอบครัวอื่นต่างก็ฉลองกันอย่างมีความสุข ทำให้เขารู้สึกนอยและเสียใจเป็นอย่างมาก เควินเข้าไปนั่งในโบสถ์ด้วยความเหงา และเขาก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณลุงมาเล่ทำให้ทราบว่าจริงๆแล้วคุณลุงมาเล่เป็นคนที่ใจดีและนิสัยดีมาก เควินจึงได้โอกาสระบายความในใจของเขาให้คุณลุงฟัง แต่ไปๆมาๆกลายเป็นว่าเควินต้องกลายเป็นคนรับฟังและให้คำแนะนำมาเล่ซะอย่างนั้น เพราะคุณลุงมาเล่บอกว่า เขาเคยทะเลาะกับลูกชายและปากไวพูดตัดความสัมพันธ์ต่อกัน เควินเลยบอกให้มาเร่ลองโทรไปหาลูกชายดูสิ ทั้งคู่ก็นั่งคุยกันอย่างอบอุ่น ก่อนที่เควินจะรีบวิ่งกลับบ้านเพราะใกล้เวลา3 ทุ่มแล้ว เมื่อถึงบ้านเควินก็ล็อกประตูและเตรียมอุปกรณ์ DIY มากมายมาประจำการเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้และปกป้องบ้านหลังนี้เอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นการเทน้ำมันที่บันได เตรียมไฟ เตรียมตะปู สลิง กับดักกาว พัดลม เชือกก็มี แมงมุมของบัสก็ยังพร้อมเพื่อปกป้องบ้านหลังนี้จากคนชั่วร้ายให้ได้ แต่กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องก่อน เควินเลยพักขอกินข้าว แต่แล้วหัวขโมยก็เดินทางมาถึง ทั้งสองไม่รู้เลยว่ากำลังจะต้องเผชิญหน้ากับอะไร เพราะมั่นใจว่าเด็กๆนั้นมักไม่ค่อยฉลาดหรอก สองโจรก็มาพูดจาหยอกล้อเด็กน้อย และบอกว่าพวกเขารู้ว่าเควินอยู่คนเดียวในบ้าน นี่ซานต้าเอง เปิดประตูหน่อยสิ ก่อนที่เควินจะเอาปืนอัดลม ลอดผ่านช่องประตูสัตว์ ยิงเข้าไปที่ลูกป๋องแปงของแฮร์รี่ จนเขาเจ็บปวดสุดๆไปเลย มาฟก็โผล่หน้าเข้ามาทางประตูสัตว์ โดยที่เควินนอนรออยู่แล้ว ก็ยิงเข้าใส่หน้าไปแบบจังๆ โจรทั้งสองก็ไม่ยอมแพ้ พร้อมบุกอย่างต่อเนื่องและแยกย้ายกันบุกคนละทาง แฮร์รี่ที่มาทางประตูหน้าก็เลยลื่นน้ำมันหงายหลังจนเกือบหลับ ส่วนมาฟที่มาทางด้านหลังก็ลื่นน้ำมันจนไถลไปกับบันได นอนเหม่อกันทั้งคู่ แค่บุกเข้าบ้านยังลำบากขนาดนี้จะไหวไหมเนี่ย มาฟที่บุกเข้ามาทางห้องใต้ดินได้ก่อน ก็เริ่มสำรวจบ้านและดึงไฟเปิดขึ้น แต่มันกลับไม่ใช่ไฟ เพราะมันคือกับดักเตารีดแสนหนักหน่วง ที่หล่นมาทับหัวเขาแบบเต็มคาราเบล แถมยังไหม้หน้าเขาจนแดงเหมือนแตงโม พอเขาลุกขึ้นมาได้ เขาก็ยังจะต้องเจอกับบันไดกาวดักหนู ที่ทำให้เดินยากอีกด้วย พร้อมกับตะปูที่เตรียมเอาไว้ให้เหยียบโดยเฉพาะ ทางฝั่งของแฮร์รี่ที่พยายามจะเปิดประตูหน้า ก็ได้เจอเข้ากับลูกบิด 280 องศา ที่เผามือของเขาจนไหม้เกรียม จนถึงกับกลิ้งล้มหมุนๆลงมา เอามือจุ่มหิมะเพื่อช่วยดับร้อน เขาเลยคิดจะเปลี่ยนประตูที่จะบุกแทน แต่รอบนี้แฮร์รี่ก็เช็คก่อนว่าร้อนไหม พอปลอดภัยเขาก็รีบปิดประตูเข้าไปทันที แต่ก็ดันเจอกับกับดักไฟที่เผาหัวเขาจนมอดไหม้ จนถึงกับต้องวิ่งเอาหัวมาจุ่มหิมะดับร้อนอีกครั้ง แต่ผมก็แหว่งไปแล้ว แฮร์รี่โมโหและบุกเข้าไปด้วยความเกรี้ยวกราด แต่ก็เจอกับกับดักกาว พร้อมกับพัดลมซัดหน้าเข้าจังๆ ส่วนมาฟที่เปลี่ยนทางบุกได้กระโดดเข้ามาผ่านหน้าต่าง และก็ได้เหยียบกับเศษแก้วที่วางรอเขาไว้เต็มตรีน พอทั้งสองเดินเข้ามาเจอกัน ก็ได้รู้ว่าเด็กนี่มันร้ายสุดๆ เควินที่นั่งอยู่บนบันไดชั้นสองก็ได้ท้าทายสองโจรให้เข้ามาจับตัวเขาสิถ้าแน่จริง ก่อนจะเหวี่ยงกับดักถังสีไปฟาดหัวทั้งคู่เต็มๆ จนฟันทองของแฮร์รี่หลุดกระเด็นออกมา และเควินก็ได้โทรไปแจ้งตำรวจด้วยว่าโจรกำลังบุกบ้าน โจรทั้งสองรีบวิ่งขึ้นบันไดมาจะจับตัวเจ้าหนูน้อยตัวร้าย แต่ก็ลื่นล้มระเนระนาด จนมาฟได้คว้าตัวเควินไว้ได้จนเกือบจะสำเร็จ แต่เควินก็ได้คว้าแมงมุมของบัสมาวางใส่หน้ามาฟ มาฟจึงสะบัดเจ้าแมงมุมตัวนั้นไปใส่แฮร์รี่ ก่อนจะลุกขึ้นมาเอาชะแลงไล่ทุบแมงมุมที่ไต่อยู่บนตัวของแฮร์รี่ แต่ก็กลับโดนแฮร์รี่เต็มๆแทน เควินรีบวิ่งขึ้นไปที่ห้องใต้หลังคา และโหนสลิงไปที่บ้านต้นไม้ที่เขาเตรียมทางหนีทีไล่เอาไว้ พร้อมกับหลอกล่อสองโจรกระจอกให้ตามมา แฮร์รี่และมาฟก็พยายามโหนสลิงไปจับตัวเควินด้วยความเกรี้ยวกราด แต่เควินก็ตัดเชือกทิ้งแบบไร้เยื่อใยจนเชือกที่ทั้งคู่โหนมากระแทกไปโดนกำแพงอย่างจัง นอนเหม่อกันอยู่สองคน หลังจากนั้นเควินก็วิ่งล่อโจรกระจอกไปเรื่อยๆ จนเขาพลาดท่า เพราะสองคนนี้จับทางเควินได้แล้ว และมาดักรอจับตัวของเควินไว้ สองโจรเริ่มที่จะล้างแค้นเควิน แต่ก็ได้คุณลุงมาเล่เข้ามาช่วยเอาไว้ได้ เขาเอาพลั่วตีหัวสองโจรนั่นจนสลบไป และพาเควินหนีออกมา ส่วนโจรกระจอกทั้งสองก็ได้โดนตำรวจเข้ามาจับกุมตัวไปได้สำเร็จ และเราก็จะได้รู้ว่าที่ทั้งสองโจรนั้นได้ฉายาว่าโจรเปียก เป็นเพราะพวกเขาจะเปิดน้ำทิ้งไว้หลังจากที่ปล้นเอาไว้นั่นเอง นับว่าภารกิจการปกป้องบ้านของเควินได้สำเร็จลุล่วงอย่างสมบูรณ์ ภายใต้รอยยิ้มแสนสะใจของเควินเอง เมื่อทุกอย่างจบลง เควินก็ได้เริ่มต้นคืนคริสต์มาสอย่างโดดเดี่ยว ก่อนที่จะเข้านอนไปอย่างเงียบเหงา เช้าวันถัดมาเป็นวันที่หิมะตกหนัก หนาวจนถึงขั้วหัวใจ เควินที่ตื่นขึ้นมาด้วยความหวังว่าครอบครัวของเขาจะกลับมา แต่ก็กลับไม่มีใครสักคน เขาจึงยังคงรู้สึกเศร้าและโดดเดี่ยวภายในบ้านหลังใหญ่นี้ และแล้วรถแห่งปาฏิหาริย์ที่ได้พาแม่ของเควินกลับมา ก็เดินทางมาถึง เคทรีบวิ่งเข้ามาหาลูกชายของเธอด้วยความเป็นห่วงแบบสุดๆ เมื่อทั้งคู่ได้พบกัน ก็โผกอดกันอย่างเต็มเหนียว คริสต์มาสปีนี้เควินจึงไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป เพราะครอบครัวของเควินทุกคนได้กลับมาที่บ้านอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาเพื่อมาฉลองวันคริสต์มาสกัน ส่วนคุณลุงมาเล่ที่เควินได้แนะนำให้เขาโทรหาลูกชาย ก็ทำให้เขาได้กลับมาคืนดีกับลูกชายอีกครั้ง ไม่มีที่ใดในโลกจะอบอุ่นเท่าบ้านที่เต็มไปด้วยครอบครัวแสนสุขอีกแล้ว และหนังเรื่องนี้ก็ปิดฉากลง เป็นยังไงกันบ้างคะ กับหนังที่มีความอบอุ่นหัวใจ Feel Good แต่ก็แฝงไปด้วยความตลกร้าย ถึงแม้ว่าจะเป็นหนังที่ทำมาให้ดูสนุกสนาน แต่การที่เด็กอายุ 8 ขวบคนหนึ่งต้องเผชิญเรื่องแบบนี้เพียงลำพัง ก็อาจจะกลายเป็นปมในใจของเด็กๆเลยก็ได้ แต่หนังก็ให้อารมณ์ว่า เพราะคำอธิษฐานของเด็กน้อยเป็นจริง ครอบครัวจึงหายไป เลยทำให้เด็กน้อยไม่ได้รู้สึกโดนทอดทิ้งก็เป็นได้ หนังเรื่องนี้สนุกโดนใจเพื่อนๆไหมคะ ลองมาพูดคุยกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีคำแนะนำติชมอย่างไร ก็มาคอมเมนต์บอกกันนะคะ ทาง Spoil All Day จะนำไปปรับปรุงในคลิปถัดๆไป รวมถึงถ้าเพื่อนๆ มีหนังเรื่องไหนที่อยากให้เรานำมาสปอยให้ฟัง ก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยค่ะ ส่วนคลิปถัดไปนั้นจะเป็นหนังเรื่องอะไร อย่าลืมมาติดตามกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ